กราบนมัสการเจ้าค่ะลูกเณร มีคุณโยมฝากปัจจัยมาให้แม่นิดสามร้อยบาท แล้วก็บอกว่าให้โยมแม่นิดไปซื้อผลไม้มาถวายลูกเณรเจ้าค่ะ
ขอบคุณญาติโยมที่เอาปัจจัยไปซื้อผลไม้ให้เณรใบบุญนะ เตรียมตัวรับพร
รับถวายก่อนค่ะลูก สาธุเจ้าค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ญาติโยมคุณโยมทั้งหลาย เตรียมตัวรับพรนะครับยะถาวงโยหาปังหาภูมิภูมิติสาคังเอวเมวะอิโตทินังปีตานังอุปกปติอิชิตังปฏิคันตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันทูปนังโสยถามณิโชติงัสโสยถาสัพพีติโยวิวาชันตุสัพพังโลโควินาศตุมาเตภวันวันตังอายุสุขีติคายตุภวะอภิวาทันสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตังโอวทันติอายุวันโนสุขังพาลัง
สาธุ มีพรอะไรจะฝากฝากให้กับผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าญาติโยมไหมคะ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ